คลิปนี้นะเนจะมาแนะนำแคลเซียมชนิดชงนะคะ เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกอักเสบ ข้อเข่าอักเสบ อาการปวดที่เกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับเนื้อเยื่อในกระดูก คนที่ จะไปผ่าตัดกระดูกเนี่ยอยากจะลองให้ทดลองก่อนนะคะ เป็นแคลเซียมชนิดผงชื่อว่าดีบูน แล้ววิธีการทานนะก็คือ1ซองเนี่ยสามารถที่จะชงกับน้ำปริมาณเท่านี้นะคะ แกะกล่องแล้วก็เทใส่ ไปในน้ำแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะ แล้วก็ชงนะคะ ชงแล้วก็ดื่มได้ ซึ่งการดื่มเนี่ยเนจะแนะนำให้สามารถที่จะดื่มตอนช่วงเย็นก็ได้ เพราะว่าเวลาช่วงเย็นพอเรานอนร่างกายก็จะได้ซ่อมแซมเนาะ ตัวนี้จะมี ตัวที่ช่วยส่งเสริมให้ ลดการอักเสบนะสำหรับคนที่เกี่ยวกับเรื่องของกระดูก เกี่ยวกับการอักเสบเรื่องกระดูกพวกนี้นะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของที่ร้านเนะนะคะ ซึ่งราคา1กล่องเนี่ยจะอยู่ที่ 1,085 บาท ใครที่สนใจนะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะ